สวัสดีค่ะมาใส่บาตรกันเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานเนาะใส่บาตรให้แม่ หมูหยองกับ <laughs> หมูหยองกับกุนเชียงทอดนะคะเมื่อวานนี้ก็เลยอัดผิดอัดถึกเลยบ่ได้คลิปจ้ะ อ่ะมันนี้ก็มาใส่บาตรกันนะคะเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะหามาเลยหามาเลย หามา โอ้ยน้ำหมอกตก มาเร็ว
คิดแล้วบ่ตัวนะ
ยัง มีการเห่าด้วยมีการเห่าด้วย นี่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  <laughs> กะเบิ่งบรรยากาศ มันนี่คือสีแดดแหงอยู่ดอกค่ะเนาะ หมอกเต็มเลยนะ เขามีแต่หมอก ห้ามออกทางนะเข้ามาเร็ว เดี๋ยวสิ จะสิไปของไผ่มานี่ สวัสดีค่ะเข้ามาเลยลูกเข้ามาอย่าไปไกลทางนะเข้ามา โชกโชก เงินเงินเข้ามาเลยลูกมา เข้ามาเร็ว หนึ่งสองสามไม่เร็วหนึ่งสองสาม โชก เงิน เข้ามาเลยมา มาเร็ว เดี๋ยวกินข้าวกันนะมา เข้ามาเร็วเข้ามา เร็วเร็ว
อ้าหมาน้อยอ่ะ
เพื่อไข่ เห็นนอนอีกอีกอยู่เมื่อวานนี่ โอ้หมอกคักเลยมื้อนี้ แต่เล็กร้อย รายการเล็กร้อยหวานห้าร้อยหกร้อย
โอ้ห้าร้อยไป
อันเนาะ ลงมาส่งพระกันนะครับผมเอากับข้าวเอามะนาวลงให้พระครับผม นี่เห็นไหมบิณฑบาตเสร็จแล้วเตรียมตัวกลับวัด เออ น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว
วันแรกดิเลขอาบสี่โมงไปบ่เดี๋ยวหาโมงผมไปภูหลวงเลย
ถ้าบอกเราเซ็ต
คุณมก
เอาเลขออกมือนี้บ่
คุณมก
เอามะนาวครับ มะนาวกับหน่อไม้
ไม่ไม่ยัง
มาไร่
หน่อไม้ไล่หรือมั้ง
พอดีเลย
โอ้มะนาว
เอาไปใส่กัน
พอดีเลยต้ม
ผสมกัน
หน่อไม้ต้มเนี่ย โอ้
อยู่วัด
คุณมก
แล้วต้มไว้หน่อยหนึ่ง ใส่แกง
นึกว่าหน่อไม้ <laughs>
มามี เอารอความพร้อมทำยาก็ก่อนก็ได้
มะนาวอาจารย์มันยำยางอยู่พวก
เฮ็ดตาบก็นานออกแท้ เฮ็ดตาบนานออกแท้
โอ้ข้าง ที่เนาะ
ยังไม่ทันออกอยู่ปีนี้
ฝนยังไม่ซุ่มเท่าไหร่
ยังอยู่
มันต้องฝนตกคึมคึม
เอาอะไรยังไม่ออก
เป็นว่านะ
เฮ็ดตาบ
จะ เอาหัวมันออกก็ได้สีเหลืองหัวมันออกก็ได้ เห็น เลิกมันขึ้นไปหา หาล่ามแล้วมัน มันแก่มันเท่าจน
มันออกมันออกกระจายครับออกมองละดอกสองดอกมันไม่ได้ออกเป็นหมู่นะ คัน มองที่เคยออกเที่ยวหาเลาะก็ยังไม่ออกอยู่
เอาช่วงนั้นคือว่ามัน ออกเขาหาเขาได้กันมัน เขาหาที่ไหน ช่วงเดิน
มาขาคุณมก สบายนะ เดี๋ยวเจ้าไว้บานะ โอ้คักแท้
ไม่อยากได้กระโดดแล้วมันตันหน้าบ้าน <laughs> อยู่เลาะข้างไขอยู่ พร้อมเดินทางกลับบ้านกลับวัด เด้อรถประจำกาย <laughs> อ๋ออย่าเล่งหลาย อาจารย์แล้วจอดแล้วจอดชิดนั่นโทษ นั่นไปแล้วเด้อครับเด้อ <laughs> ฮะ บ่เราไม่ได้ยินหรือมั้งค่อยก็ไม่ได้ยิน กลับแล้วกลับวัดภูหลวงแล้วนะครับ วันนี้น้ำหมอก น้ำหมอกเยอะครับเยอะวันนี้น้ำหมอกลงอีก ถ้าวันไหนน้ำหมอกลงเยอะๆนี่ แดดจะแรงมากนะครับ โอเคครับผมฝาก กดติดตามช่องลุงมักป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องป้าถอนบ้านกกอกนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ป้าถอนด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ